จริงๆแล้วผมจะบอกว่าสุ่มปลายักษ์ของเรามันมันมันก่อเกิดรายได้มันทำให้ชาวบ้านในตำบลเราลืมตาอ้าปากก็ได้เลยก็ว่าได้พี่คิดหมูหันบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยตอนยังไม่มีสุ่มปลายักษ์เนี่ย แกขายหมูหันเดือนหนึ่งเนี่ยได้ สามสี่ ตัวแกโคตรดีใจเลย แต่วันที่มีมีสุ่มปลายักษ์เนี่ยแกตอนเนี้ยพี่คิด แกขายหมูหันเดือนหนึ่งหกสิบเจ็ดสิบตัวแต่วันที่โควิดมาทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดเลย
ช่วงบูมบูมเลยอะไรเงี้ยนะครับแบบเทศกาลอะไรเงี้ยก็คนก็เดินกันเบียด เต็มสะพานทางนู้นในตลาดนี่ก็เดินเบียดกันแบบเรือนี่ก็หลายๆลำเลยทั้งพายทั้งเรือเครื่องทั้งอะไรเงี้ยครับ
โอ้วันใหม่ๆนี่น้ำแข็ง วันละหก เจ็ด
มันเป็นหมื่นนะไม่ใช่เป็นร้อยนะ รถเนี่ยต้องไปจอดสนามโรงเรียนต้องไปจอดนู่นเลยหมด รถก็ประมาณหกเจ็ดร้อยคันวัน ทัวร์ตกเกือบยี่สิบวัน มาทั้งเหนือใต้และภูเก็ตพังงากระบี่
ขายดีมากค่ะตอนที่ตลาดเปิดใหม่ๆก็คือคนจะดูทางสื่อกันนะคะแล้วก็จะรู้จักกันเยอะมากแล้วก็มาเยอะมากค่ะขายดีมากวันหนึ่งก็ตกประมาณเกือบสองร้อยชามอะค่ะ
ก็เริ่มมาตั้งแต่โควิดรอบแรกอะไรอย่างเงี้ยแหละมั้งครับร้านก็แบบค่อยๆเงียบกันไปคนค่อยๆมาน้อยอะไรครับแล้วพอเจอรอบสองรอบสามแล้วมาบวกกับสุ่มที่ล้มไปอีกอะไรเงี้ยครับคราวนี้ก็เงียบเลยครับแม่ค้าก็หยุดกันไปก่อน แทบไม่ได้เลยก็มีคนแถวเนี้ยมาซื้อสองสามแก้วอะไรเงี้ย <laughs> สี่ห้าแก้วอะไรครับ
ก็เขาก็กลัวกันยังไงก็ไม่รู้ไม่มา มาน้อยลงน้อยลงอย่างเงี้ย คนที่มาขายของเขาก็ขายไม่ค่อยดีเขาก็บ่นกันนะ บางเจ้าเขาก็เลิกไปหมด
ก็ไม่ได้ขายตลาดก็ปิดชั่วคราวไปก่อน
อืม ถึงสิบขวดหรือเปล่า <laughs> บางวันบางวันนะ
ปัญหาที่เราได้ผลกระทบนะคะก็คือในเรื่องของตลาดต้องถูกปิดด้วยภาวะโควิดค่ะชาวบ้านก็จะขาดรายได้นะคะในเรื่องของการค้าขายหรือว่าผลิตภัณฑ์ชุมชนที่เคยผลิตมาแล้วมันก็ขายไม่ได้ค่ะจันทงนะคะก็ได้เข้ามาแนะนำค่ะก็ในเรื่องของพัฒนารูปแบบสินค้าที่แปรรูปยังมีกรอบหรือไข่มุกค่ะและนอกจากมีการปรับปรุงทางด้านสินค้าให้เราแล้วก็ยังออกแบบในเรื่องของแพคเกจจิ้งให้เหมาะกับกลุ่มลูกค้าแต่ละกลุ่มค่ะ
แล้วพอดีมีโครงการมาสอนช่องทางการขายออนไลน์ แล้วก็สูตรที่มาตรฐานมากขึ้นพอได้เราได้เรียนรู้จากตรงนี้เราก็สามารถมาปรับใช้ได้ในในยุคโควิดจากมีที่ว่ารสชาติเราก็ยังไม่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 เป๊ะ อย่างเงี้ยเราก็มาได้สูตรเนี้ยที่เป๊ะมากขึ้นก็คือเมื่อก่อนเนี่ยเราก็ยังไม่มีโอท็อป แล้วตอนนี้พอมีโครงการนี้ขึ้นมาเราก็ไปสามารถที่ว่าจะไปขอโอท็อปเข้ามาแล้วก็มีคนรู้จักเรามากขึ้น ในช่องทางการขายออนไลน์ซึ่งมันจะทำให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆทำให้เรารู้สึกว่าเออสินค้าเรา สามารถขายได้หลายช่องทางค่ะไม่ต้องขายอยู่กับที่ค่ะ
ทำให้สินค้าในชุมชนเราไม่ว่าจะเป็นหมี่กรอบไม่ว่าจะเป็นไข่มุกหมูหันนะคะและอีกมากมายที่เป็นสินค้าในชุมชนเนี่ยเรามีช่องทางจัดจำหน่ายส่งตรงถึงผู้บริโภคค่ะอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางมหาวิทยาลัยนะคะที่มีส่งคณะอาจารย์และทีมงานเข้ามาช่วยแนะนำค่ะเชื่อว่าชาวบ้านทุกคนที่ได้รับเอาความรู้ไปแล้วเนี่ยสามารถที่จะตั้งรับได้นะคะไม่ว่าในเรื่องของการป้องกันตนเองนะคะการปรับ รูปแบบการจัดจำหน่ายหรือว่าสินค้า ในชุมชนเราเนี่ยเพื่อให้ถูกใจกับนักท่องเที่ยวที่เข้ามามากยิ่งขึ้นค่ะ
ถ้าเกิดนักท่องเที่ยวกลับมาอีกครั้งเนี่ย พร้อมไหม พร้อมเนาะ กลัวโควิดไหม
ถ้าเรารู้จักป้องกันตัวเองไม่ต้องกลัวมันหรอก
วันนี้ มหาวิทยาลัยลงมาช่วยเรา มาช่วยเราเหมือนเหมือนทุกคนมาเตรียมการให้เราในขณะที่เรากำลังจะสร้างสุ่มใหม่ซึ่งมันมันมันยิ่งใหญ่กว่าเดิมอาจารย์เพราะว่ามันมันมันจะเป็นสุ่มที่มาตรฐานแล้วก็มันจะเป็นโครงสร้างที่แข็งแรงผมก็เลยมองต่อไปว่าวันที่ทุกอย่างพร้อมแล้วเนี่ย บ้านดินสอตรงนี้จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่จะเป็นจุดท่องเที่ยวที่ ทำให้นักท่องเที่ยวเข้ามาในตำบลต้นตาลเราเราก็จะมีศูนย์เปยวนหมู่สี่เราก็จะมีวัดสองพี่น้องเหมือนมีจุดให้นักท่องเที่ยวท่านได้มาเยี่ยมชมแล้วก็เพิ่มขึ้นอ่ามีมีไฮไลท์สำคัญอยากขอบคุณกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเล็งเห็นถึงความสำคัญของมหาลัยต่างๆแล้วเอามหาลัยเนี่ยมาเชื่อมโยงกับกับตำบลท่านเป็นผู้มีพระคุณของเราก็ว่าได้เราเราจะเดินไปด้วยความเข้มแข็งแล้วก็เราจะเดินไปอย่างไม่โดดเดี่ยว
มหาวิทยาลัยก็จะเข้ามามีบทบาทในการสนับสนุนทางด้านงานงานวิชาการนะครับที่จะเป็นพื้นฐานสำคัญในการพัฒนาให้กับชุมชนนั่นเองนะครับผมโดยทางโครงการเนี่ยจะมีการพัฒนาอยู่ด้วยกันสามมิติด้วยกันนะครับมิติแรกนะครับเราจะเป็นการพัฒนากลไกการขับเคลื่อน การท่องเที่ยวในชุมชนตำบลต้นตาลนะครับแบบบูรณาการโดยการเข้ามามีบทบาทในการร่วมกันพัฒนาชุมชนสู่การรองรับมาตรฐานการท่องเที่ยวแบบวิถีใหม่แบบ New Normal นั่นเองนะครับผมในส่วนที่สองนะครับโครงการจะมีการพัฒนาทางด้านผลิตภัณฑ์และสินค้าและการบริการด้านการท่องเที่ยวโดยชุมชนนั่นเองนะครับประเด็นที่สามนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาบุคลากรของชุมชนนะครับให้มีความรู้และมีทักษะในการจัดการด้านการท่องเที่ยวการใช้เทคโนโลยีในการสื่อสารการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าการบริหารจัดการแผนธุรกิจต่างๆนะครับเป้าหมายสูงสุดของโครงการนะครับก็อยากให้ชุมชนนะครับสามารถพึ่งพาตัวเองได้นะครับมีศักยภาพนะครับในการที่จะแข่งขันกับสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงวิกฤตต่างๆที่จะเข้ามานะครับไม่เว้นแม้แต่วิกฤตโควิดที่ระบาดอยู่ในปัจจุบันนะครับในการดำเนินงานของโครงการนะครับเราจะมุ่งเน้นให้คนในชุมชนนะครับทำงานอย่างมีความสุขนั่นเองนะครับเมื่อชุมชนนะครับเกิดความสุขในการทำงานแล้วชุมชนก็จะเกิดความภาคภูมิใจและเกิดความ ความคิดที่จะรักและตระหนักและหวงแหนในชุมชนของตนเองนะครับสู่การลงมือทำนะครับเกิดการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมและเกิดการถ่ายทอดไปสู่อนุชนคนรุ่นหลังนั่นเองนะครับดังนั้นความสุขของชุมชนคือหัวใจในการพัฒนาของโครงการนี้ครับ
ความเป็นอยู่แบบนี้ค่ะทำให้ชุมชนเรามีความรักความสามัคคีกันเพิ่มมากขึ้นนะคะมีกิจกรรมร่วมกันแล้วก็เรียกว่าลูกหลานก็ได้อยู่กับพ่อแม่ได้อยู่กับชุมชนก็ถือว่าเป็นชุมชนที่สามารถสร้างความสุขได้ง่ายๆและพึ่งพาตนเองได้ค่ะ